ราณสีพุทธคยานะครับ แล้วก็ ตรัสรู้วันเพ็ญเดือนหก แล้วก็ได้อยู่ที่คยานั้นสี่สิบเก้าวัน หลังจาก นั้นก็พระองค์ก็เดินทางมาที่เมืองพาราณสี พระพุทธเจ้าเดินทางมาระยะสองร้อยเจ็ดสิบกิโลครับพระพุทธเจ้าเดินทางมาสิบเอ็ดวัน ทำไมถึงรู้ว่าสิบเอ็ดวัน โยมทำไมถึงรู้ว่าสิบเอ็ดวัน เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้วันเพ็ญเดือนหกนะครับแล้วก็อยู่นั้นสี่สิบเก้าวัน แล้วมาแสดงแสดงธรรมที่ธรรมเมกสถูปเนี่ยวันเพ็ญเดือนแปดก็เหลืออีกสิบเอ็ดวันนะครับ นี่นับแบบง่ายๆแบบนักเด็กอนุบาลไม่ต้องลีลาอะไรมากมาย เสร็จแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เดินทางมามาพบกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าอยู่ที่เจ้าคติสถูป แต่ว่า ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ยก็ยังงอนพระพุทธเจ้าอยู่แล้วก็ปูอาสนะไว้แต่ไม่ต้อนรับ พอพระพุทธเจ้าเดินทางเข้ามาบอกว่าเราตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ยังกระด้างกระเดื่องพูดจาอาวุโส สุดท้ายพระพุทธเจ้าก็บอกว่า คำพูดนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็พระองค์ก็ย้ำว่าเราตรัสรู้เราเคยแสดงเคยพูดกับท่านที่ไหน ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ยังไม่ยังไม่นั่นนะครับยังไม่ฟังอีกเดินมาอีกครับมาที่ตรงสถูปนู่นนะครับ พระพุทธเจ้ามาแสดงธรรม เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาอนัตธรรมจักรวัตนสูตร พอแสดงธรรมตรงนั้นก็มีท่านอัญญาโกณทัญญะนะครับได้รู้แล้วก็ได้บวชเป็นคนแรก ต่อมาก็ท่านวัปปะ